สวัสดีครับ FC ทุกคนทุกท่านด้วยครับ อัปเดต ตอนเย็นนะ 5:30 เนี่ย ท้องฟ้าก็ยังเปิดไม่เท่าไหร่นะฮะ พระจันทร์ก็จะตกดินแล้วครับ 5:30 อัปเดตล่าสุดฮะ นี่นะครับนี่ก็ เตรียมของไว้นี่เรียบร้อยแล้วฮะลูกค้า ก็มานั่ง
ยืมรองเท้าก่อนนะ
หนึ่งโต๊ะ จัดไว้ของไว้เรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับลูกค้านั่งอยู่นู่นครับ นี่ฮะ ลูกค้านั่งอยู่นี่ครับ มาอุดหนุน ร้านพรชัยหมูกระทะแล้วครับ นะมาชมบรรยากาศเย็นๆกันเลยครับ นี่ฮะ พระอาทิตย์จะเริ่มตกแล้วครับ ยามแลง สวัสดีพี่น้องป้องปายทุกผู้คนด้วยนะครับ ฝากร้านพรชัยหมูกระทะหรือช่องพรชัยหมูกระทะด้วยนะครับ นี่ฮะอัปเดตล่าสุดนี่ครับ ตอนนี้ก็แห้งไปเรียบร้อย ตอนคืนไม่รู้จะซ้ำไหมเปล่าอย่าซ้ำเลยนะครับไม่ไหวแล้วฮะเหนื่อย นี่ของก็จัดไว้เรียบร้อยแล้วครับนี่นะ ลูกค้ามาก็ตัก ตั้งโต๊ะได้เลยครับหรือตักส่ง ไปล่าสุดให้ดูนะครับ ตอนนี้น้ำก็แห้งหมดแล้วครับ ตกเยอะมากวันนี้ เนี่ยแห้งหมดแล้วครับ ก็เหลือปะปลายแฉะๆ ตกทุกวันก็แย่หน่อยครับ ทำไงได้ฮะมาดูตะวันเริ่มตกดินกันเลยครับ พ่อแม่พี่น้องป้องปาย ทุกผู้ทุกคน ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ คิดถึงทุกคนครับ FC ทุกท่านนะ เย็นแล้วก็หาอะไรกินอะไรทานกันด้วยนะครับดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ FC นี่ก็ หน้าบ้านผมอะหน้าร้านก็อยู่นี่ครับ ทั้งบ้านทั้งร้านอยู่ด้วยกันนะ ลูกค้าก็มานั่งโต๊ะหนึ่งเจ้าแล้วก็รอ มานั่งอีก 2-3 คนแล้วมั้งครับ บ้านผมก็มีนะต้นมะม่วง ต้นกล้วย นี่ต้นกล้วย นี่ต้นมะม่วงเนี่ยครับ มะม่วงเอาหมดแล้วครับ เขา เหมา เก็บไปดอง เนี่ย บ้านผมมันมีอะไรมากก็ต่ำแป๊ก นี่องค์สามองค์ใหญ่ๆเอาไว้ต้มน้ำซุปอะรองน้ำฝนไว้ต้มน้ำซุป คลิปสั้นๆนะอัปเดตไว้เพียงเท่านี้นะครับตะวันจะตกดินแล้วครับ นี่นะครับ เริ่มย้อยลงมาแล้วครับ นี่ของ จัดไว้หลังบ้านเนี่ยครับ ร้านเล็กๆฮะไม่ใช่ร้านใหญ่โตครับ ก็พออยู่พอกินนะ นี่ต้นกล้วยหมดเลยครับอันนี้ นะถ้าน้ำท่วมก็ท่วมมาถึงเนี่ยครับเนี่ย ถึงล้างชามล้างอะไรไม่ได้แล้วครับ ท่วมหมด โอเคนะครับ คลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ